อย่างที่เรารู้นะครับ ทาง NEXZTER ก็เป็นการที่สปอนเซอร์กับรายการของมอเตอร์สปอร์ตมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งทางรายการนี้เป็นรายการชิงแชมป์ระดับประเทศไทย ทาง NEXZTER ก็มีนโยบายที่สอดคล้องกับทางบริษัทที่จะนำนักแข่งไทยให้ก้าวขึ้นสู่ระดับสากลระดับโลกโดยผ่านการแข่งจากสนามนี้นะครับครับ ซึ่งนโยบายบริษัทก็คือพร้อมที่จะเติบโตไปกับวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยอยู่แล้ว ซึ่งอยากจะให้พัฒนาศักยภาพนักแข่ง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชียและระดับโลกครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับ การพัฒนาตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ก็เราจะเห็นว่าการแข่งขันในบ้านเราทุกวันนี้มันก้าวข้ามขึ้นมาเยอะครับ แล้วก็ทางด้านสนามช้างเองก็เป็นสนามระดับโลกที่พัฒนานักแข่งจากนักแข่งมือสมัครเล่นนะครับ ไปจนถึงระดับ MotoGP ทุกวันนี้ถือว่าก้าวหน้าเป็นอย่างมากครับ